สวัสดีครับ จะมาสรุป iPad ให้ฟังกันนะครับ ซึ่ง Apple เนี่ยได้เปิดตัว iPad มา 2 รุ่นนะครับ เราจะขอเริ่มจาก iPad Air ก่อนละกันนะครับ iPad Air เนี่ยตอนนี้ใช้ชิป M3 แล้วนะ เราจะขอเรียกว่า iPad Air M3 แล้วกันนะครับ มากับขนาด 2 หน้าจอนะครับ ก็คือ 11 นิ้วกับ 13 นิ้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยคล้ายของเดิมพอสมควรเลยนะ รองรับ Apple Intelligence มี Wi-Fi 6E นะครับ แล้วก็รองรับปากกา 2 รุ่นนะ ก็คือ Apple Pencil Pro แล้วก็ Apple Pencil USB-C นะครับ แล้วก็มี Magic Keyboard แบบรุ่นใหม่สำหรับ iPad Air ด้วยนะครับ แต่ว่านั่นไม่สำคัญหรอกเนาะ โดยความจุเริ่มต้นเนี่ยมีทั้งหมด 4 ความจุนะครับ ก็คือ 128 256 512 แล้วก็1 TB นะครับ สีก็คือมีสีเทา Space Gray แล้วก็มีฟ้า มีม่วง แล้วก็ Starlight นะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการว่าจะวางจำหน่ายเมื่อไหร่นะ แล้วก็ไอราคาเริ่มต้นเนี่ยเราว่าน่าสนใจมากเลยนะ ตัว 11 นิ้วเนี่ยเริ่มต้นที่ 21,900 บาทนะครับ ส่วนตัว 13 นิ้วเนี่ยเริ่มต้นที่ 28,900 บาทนะครับ ถัดมาครับ iPad Gen 11 iPad Gen 11 เนี่ยยังคงใช้ชิปตระกูล A อยู่นะครับ ซึ่งไปใช้ชิป A16 นะครับ ความจุเริ่มต้นเนี่ยดีละ ก็คือเริ่มต้นที่ 128 GB นะครับ ไม่รองรับ Apple Intelligence นะ แล้วก็เป็น Wi-Fi 6 เฉยๆนะครับ เป็นพอร์ต USB-C แล้วเนาะ ส่วนปากกาที่รองรับนะครับ ย้ำเลยนะว่ามันรองรับ Apple Pencil รุ่นแรกนะครับ แล้วก็ Apple Pencil ที่เป็น USB-C นะ แล้วก็มี 3 ขนาดความจุครับ 128 256 แล้วก็ 512 นะครับสำหรับสีเนี่ยก็คือมีสีฟ้าชมพูเหลืองแล้วก็เงินนะ โดยราคาเริ่มต้นของ iPad Gen 11 เนี่ยเริ่มที่ 12,900 บาทนะครับ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีกำหนดการว่าจะเปิดขายเมื่อไหร่กำหนดให้จองเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งเราได้ให้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าเราสังเกตว่าหลังจากนี้เหมือน Apple เนี่ยเขาจะใช้ไอ้ Apple Pencil ที่เป็น USB-C นะครับเป็นมาตรฐานไปแล้วเนาะเพราะเหมือนกับว่าจะใช้ได้กับหลาย ๆ รุ่นพอสมควรเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าครับผม บ๊ายบาย